สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความยั่งยืนความก้าวหน้าด้านการเกษตรวันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับ ยืนอยู่ที่หมู่สิบเอ็ด บ้านเขาแงนตำบลวังตะกออำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร ที่นี่ครับเกษตรกรใช้คู่หูมหัศจรรย์มาเป็นระยะเวลาสี่ปีซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนเวอร์แพนไคโตซาน แล้วเขานั้นนะครับมีทุเรียนอายุแปดปีเขาประทับใจอย่างไรนะครับผลของผลผลิตเขาเป็นอย่างไรมารู้จักกับเจ้าของสวนเวลานี้ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับคุณพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อวชิระพงษ์พิพัฒน์ครับ
ครับ พี่วชิระผมขออนุญาตเรียกอย่างนี้
ครับ
พี่วชิระครับสวนแห่งนี้นะพี่วชิระ ปลูกทุเรียนพันธุ์อะไรครับ
หมอนหมอนทองครับ
ครับมีทั้งหมดกี่ต้นครับ
เออประมาณสามร้อยครับ
สามร้อยต้น แล้วก็อายุของทุเรียนกี่ปี
แปดแปดปีครับ
แปดปีนะครับ เมื่อทุเรียนอายุแปดปีเนี่ย ตอนเมื่อก่อนนี้ตรงนี้พี่ปลูกอะไรมาก่อนครับ
ปลูกปาล์มครับ
อ๋อ
ปลูกปาล์ม
แล้วทำไมถึงมาปลูกทุเรียนล่ะครับ
เออพอดีลูกน้องตัดปาล์มเขาบอกของเขามีห้าสิบต้น
ครับ
ปีเป็นล้าน
เหรอ
เราก็อยากได้เลยปลูก
ล้มปาล์มทิ้ง
ใช่ครับตอนแรกไม่ได้ล้มปลูกเข้ากลางครับ
อ๋อปลูกเอาความร่มของปาล์มก่อน
ใช่ครับ
พอพอเริ่มมากี่ปีพี่ถึงตัดปาล์มทิ้ง
เอ่อสามปีครับทุเรียนได้อายุสามปีสามปีครึ่ง
ถ้าอย่างนั้นก็หมายความว่าดินตรงนี้มันก็เคยเป็นสวนปาล์มมาก่อน
ใช่ครับ
พอพี่เริ่มมาปลูกทุเรียนนะ พอ มันกี่ปีครับ ที่ทุเรียนจะให้ผลผลิตอะ
อ่าเริ่มสี่ปี
สี่ปี
สามปีครึ่งสี่ปีให้แล้วครับเต็ม
ก็มารู้จักกับคู่หูพอดี
ครับ
ตอนนั้นใครแนะนำพี่วชิระครับ
เอ่อดูทางโทรศัพท์ครับดูคิดประมาณสองเดือน
อ๋อเหรอฮะ
ครับแล้วก็โทรไปพอดีติดกับครูแม็กครับ
และคุณแม่เขาก็แนะนำอย่างไรครับตอนนั้นครับ
อ่าก็ขอซื้อครับ ขอซื้อแล้วก็มาใช้
ขอซื้อคู่หูนี่มา
ใช่ครับมาลอง
มาใช้ ตอนนั้นทุเรียนเราอายุกี่ปีครับ
สี่ปีครับ
ก่อนหน้านั้นน่ะตอนที่มันสี่ปีก่อนที่ยังไม่ได้ใช้น่ะสภาพของทุเรียนเราอายุสี่ปีมันเป็นยังไงครับ
มันมันก็สวยแต่ไม่ไม่สวยแบบนี้ครับใบมันจะไม่ใหญ่พอมันได้มาใช้คู่หูแล้วใบใบมันจะใหญ่
นะครับ
ใช่ครับ
ตอนที่พี่ได้มานะ ตอนนั้นใบไม่ใหญ่แล้วมันมีเรื่องโรคเรื่องภัยอะไรไหมครับตอนสี่ปีนะ
ก็ไม่มีครับ
ไม่มีนะ
ไม่มีครับ
เรามาใช้ในลักษณะแบบไหนครับ อัตราส่วนในการผสม
เอ่อของของผมเทหมดเลยฉีดเพราะว่ามันมันได้ห้าถังพันลิตร
นี่พันลิตรก็คือคู่นี้เลย
ใช่ครับ
ใช้คู่นี้และน้ำพันลิตร
ใช่ครับ
แล้วเราฉีดยังไงครับวิธีการฉีดพ่น
เอ่อฉีด นอกทรงพุ่ม
ครับ
พอเข้าปีที่ ปีที่ห้าเอาลูกเริ่มเริ่มติดใจแล้วเริ่มถูกถูกโฉลกกับเวอร์เพนเพราะว่ามันพอฉีดแล้วมันความแตกต่างมันเห็น ก็เลยเลยมาใช้เปิดตาดอกก็ใช้เวอร์เพน
ตอนเปิดตาดอกนั้นเราใช้สูตรอะไรครับ
เวอร์เพนอย่างเดียวครับ
เบอร์แพนอย่างเดียว
ใช่ครับ
และใช้จำนวนของ
เอ่อเข้มเข้มกว่าเก่าครับ
ยังไงครับ
ฉีดใต้ท้องกิ่ง
ไอ้คำว่าเข้มกว่าเก่านี่คือ
เอ่อซองสองซอง
สองซอง
น้ำหนึ่งขวด
น้ำถึงขวด
ประมาณนี้
น้ำพันลิตร
ใช่ครับ
อ๋อก็คือเพิ่มตรงที่เวอร์แพนเข้าไป
ครับ
นะครับพอเราได้ลูกครั้งแรกหรือเปล่าครับตอนห้าปีอะ
ครับ
ครั้งแรกใช่ไหมครับที่เราจะเอาลูก
เอ่อ สี่ปีได้แบบไม่เป็นกอบเป็นกำได้ประมาณสามตัน
สามร้อยต้นเนี่ยได้สามตัน
ใช่ครับ
ตอนนั้นเริ่มต้นที่บำรุงต้นก่อนเลยไหมครับ
ใช่ครับ
หลังจากเก็บผลผลิตไปสามตันแล้ว
ครับ
พอตรงนั้นน่ะ เราเห็นว่า ใบดีขึ้น
ใบสวยมากเลยครับใครๆก็เข้ามาเห็นชอบ
ใบ เขาชอบแล้วเขาบอกไงบ้าง
เขาชอบเขาก็ขอไปคนละชุดสองชุดชอบตอนนี้ใช้กันเยอะ
นะครับ
นะครับ
ขอแล้วไปผมมาถามต่อว่าพอตอนนี้ใบดีแล้ว ถึงตอนทำดอกอะที่นี่ที่ชุมพรเนี่ยทำดอกเดือนไหนครับ
ไม่แน่นอนอยู่ที่มันออกครับของของของผมไม่ได้กะอยู่ที่ต้นมันจะออกให้ความสมบูรณ์ของต้น
อ๋อ และตอนที่เราใช้ใช้ใช้เวอร์แพนกับ ไคโตซานเข้าไปเนี่ย ตอนนั้นที่เราฉีดอะ ดอกมันออกประมาณเดือนไหนครับ
ออกหลังนะครับเขาเขาเหมือนเขาออกมกราเราก็ออกประมาณมีนาออกหลังไป
อย่างนี้มันดีไหมครับ
ดีครับ
หมายว่าผลผลิตของเราจะได้
ได้ราคา
ไม่ไม่ไม่ได้อยู่ในตลาด
ใช่ครับ
ในเวลาตลาดมันถ้ามันเยอะมันก็จะอ๋อพอเราใช้ตัวนี้กลายเป็นว่าดอกของเราเนี่ยออกไปคนอื่นเขาออกกุมภา เราไปออกมีนา
ออกหลัง
ออกหลังไป
อยู่ที่ดวงด้วยว่าผมว่าอยู่ที่ดวงด้วย
เฮ้ยไม่ใช่ละมั้งปีแรกอ่ะถูกไหมครับ
<laughs> ครับ
ตอนนั้นน่ะดอกออกมาเนี่ยอายุตอนนั้นเขาห้าปีถูกไหมครับ
ครับ
ห้าปีดอกที่ออกมาเนี่ยเป็นจำนวนมากน้อยอย่างไรมาติดผล ต่อต้นอ่ะ
มากครับมาก
ครับตอนนี้ต้นที่เขาติดผลเนี่ยกี่กี่ลูกต่อต้น
ห้าหกสิบอะครับ
อายุห้าปีนะ
ครับ
ห้าหกสิบนี่ถือว่าเยอะไหม
เยอะครับต้นข้างหน้านู้นไว้เก้าสิบห้าลองเขาบอกว่าตายตายก็ลองไม่ตายครับ
แล้วลูกล่ะครับขนาดของลูก
เอ่อสวยครับ สาม สามขึ้นสามสี่
สามสี่โล
ครับ
แล้วสูงสุดกี่โลครับ
เอ่อหกโลครับ
หกโลมีตกไซส์บ้างไหมครับ
ตกไซส์น้อยครับไม่มี
ไม่มีเลย โอ้โห ก็ถือว่าเป็นความอัศจรรย์อีกนะครับว่าที่ตกไซส์ไม่มีอัศจรรย์มากเลย
น้อยครับตกไซส์น้อย
ตกไซส์น้อยก็ถือว่าน้อยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ครับตอนตกไซส์
สองเปอร์เซ็นต์ได้สองสามเปอร์เซ็นต์นะครับ
โอ้โห ร้อยลูกเสียตกไซส์ไปซะไม่ใช่เสียนะครับตกไซส์ไปสักสองสามลูกเอง เอาล่ะครับแล้วลักษณะของภูของสี ของความหวานความอะไรเป็นเป็นยังไงครับพี่ครับ
อร่อยครับ
นะครับ
ภูเต็ม
ภูเต็ม
ลูกสวย
ลูกสวย
ไม่ต้องใช้หนามเขียว
เหรอฮะ
ใช่ครับ
อ๋อไม่ต้องใช้สารเคมีที่ทำให้หนามเขียว
ไม่ต้อง ไม่ต้องเลยครับ
โอ้สี่ปีตอนที่สี่ปีได้ผลผลิตมาสามตัน ปีที่ห้าน่ะ ได้ผลผลิตหลังจากดูแลด้วยวิธีกระบวนการของพี่เนี่ย
สิบกว่าตันครับ
สิบกว่าตัน
ครับ
ตอนที่สี่ปีอะ พี่ใช้ก็เคมีแบบทั่วไปถูกไหมครับ
เคมีเคมีก็ แสนหนึ่งถ้ามาเป็นใช้นี่ก็ไม่ถึงประมาณ ครึ่งต่อครึ่งอะครับลดต้นทุน
ลดต้นทุน
ครับ
ลงไปตอนนั้นก็ถ้าแสนก็เหลือห้าหมื่นดิ
ครับ
ประมาณห้าหมื่น อันนี้ไม่รวมแรงงานนะ
ครับ
รวมเฉพาะพวกสารบำรุง ธาตุอาหารที่เราใส่เข้าไปพอเปลี่ยนจากมาใช้เป็นคู่หูก็
ลดต้นทุนเยอะเลยครับ
เยอะเลย
ครับ
แล้วผลผลิตก็ได้ตั้งสิบตัน
คุ้มครับ
คุ้มไหมฮะ
คุ้มครับ
เอาละครับอันนี้
ถือว่าประสบความสำเร็จครับยิ่งปีที่ผ่านมายี่สิบตันครับ
นี่ก็หมายความว่าพอเอาเดี๋ยวผมผมจะเรียงลำดับดีกว่า
ครับ
ปีที่สี่เราได้สามตันถูกไหมครับพอปีที่ห้ามาเจอเวอร์แพน
สาม
เราได้สิบตัน
ครับ
จากต้นทุนเมื่อตอนที่ปีที่สี่นั้นใช้ต้นทุนไปประมาณแสนหนึ่ง
ครับ
พอปีที่ห้าใช้ต้นทุนนะครับห้าหมื่นนี่ผมเรียงลำดับถูกไหมครับ
ครับ ครับครับถูกครับ
ปีที่หกหลังจากได้สิบตันแล้ว พี่บำรุงดูแลรักษาต้นยังไงครับเพื่อให้มันฟื้นฟูต้นยังไงแล้วก็เก็บสะสมอาหารยังไงครับ
ก็ใส่ปุ๋ยก็ฉีดนี่เหมือนเดิมไม่ได้ใส่อะไรมาก
อัตราส่วน
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ครับ
แล้วก็ดูแลดอกก็มีนาเหมือนเดิมอีก
ครับมันจะออกให้มันจะตรงกันเองครับ
อ้าวแปลว่ารอบเขาครบถูกไหมครับ
ครับครับ
อาหารครบก็เลยไปคนอื่นกุมภาเราจะเป็นมีนาอีก
ครับ
นี่ปีที่หก ใช้ต้นทุนของเวอร์แพนเท่าไหร่ครับปีที่แล้วใช้ไปห้าหมื่น
อืมมากมากกว่าเก่าทั้งหมื่นหนึ่ง
เพราะว่าต้นมันใหญ่ขึ้น
ใช่ครับเพราะว่ามันต้องเพิ่มจาก จากฉีดสองชุด
ครับ
พอต้นมันใหญ่เราก็ต้องเพิ่มเป็นสี่ชุดต้องเพิ่มเพิ่มปริมาณเพราะต้นมันใหญ่เพิ่ม
นี่พอเพิ่มปริมาณแล้ว ลักษณะของใบของต้น มันเป็นยังไงครับ
ใบสวยอะครับใบใหญ่
เอาก็คือเป็นที่ถูกใจละ
ถูกใจแล้วครับ
ดูปุ๊บว่าใบสวยเพราะมันสวยมาตั้งแต่ปีที่ห้าแล้ว
ใช่ครับ เพราะทุเรียนใบใบสวยต้นสวยใบ
ปีที่หก
คือกำชัยไว้ครึ่งนะครับ ถ้าใบใบไม่สวยใบร่วงเร่งร่วงพอมีลูกอีกมันก็เหมือนต้นตายต้นโทรมเขาก็ตัดลูกทิ้งแต่นี่ใบเต็มใบสวยก็ถือว่าประสบความสำเร็จตั้งแต่ปีที่แล้วครับ
ครับ โอ้โห นั่นคือปีที่หกตอนที่ทุเรียนอายุสี่ปีอายุสี่ปีได้สาม อายุห้าปีใช้เวอร์แพนเต็มสูบนะครับได้มาสิบตัน พอปีที่หกทุเรียนอายุหกปีถูกไหมครับอายุหกปีผลของมันออกมา
ครับ
น้ำหนักเป็นยังไงครับ
ดีเหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิม
ครับ
สามกิโลสี่กิโลห้ากิโล
ครับ
ตกไซส์ น้อย
น้อย
เหมือนเดิมอีกนะครับเหมือนกับภาพซ้ำมาละ
ครับ
จำนวนต่อต้นที่พี่ไว้ กี่ผลกันกี่ลูกกันครับ
คราวนี้ก็เพิ่มขึ้นมาอีกครับ จาก
จากเขาแล้วไว้ประมาณ
ห้าสิบก็เป็นหกสิบเพิ่มบางต้นก็มันมันเฉลี่ยมันก็ยืนพื้นไม่ต่ำห้าสิบครับ
ห้าสิบต้นห้าสิบลูก
ครับ
กี่ตันครับ
ล่าสุดที่ผ่านมายี่สิบตันยี่สิบกว่า
ยี่สิบกว่าตัน
ครับ แล้วก็ได้ขายสูงสุดถึงสองร้อย
กิโลไอ้สองร้อยบาทต่อกิโล
เพราะว่าปีที่แล้วสตาร์ทที่เขามาเหมาร้อยสามสิบห้า
สามห้า
มีดแรกร้อยสามสิบห้า
มีดแรกแต่ของเราเนี่ยมันมีมันมาช้ากว่าเขา
มีมี มีตลอดเลยขายได้ทุกรุ่นเลยใช้เวอร์เพนมันจะออกให้ติดทุกรุ่น
เรามีกี่รุ่นในหนึ่งปีของเรา
อืมประมาณสี่รุ่น
สี่รุ่น
ครับ
ไอ้นี่เป็นผลใหญ่ ไอ้ดอกก็เริ่มออกมาแล้วตาปลาเอามาแล้วถูกไหมครับไอ้ส่วนที่มี
มะเขือพวง
มะเขือพวงก็มีไอ้ที่เป็นไข่ไก่ก็มีไอ้กระป๋องนมก็มาไอ้อันเก่ายังไม่ยังเพิ่งตัดกันรุ่นสุดท้ายก็มี
ครับ มันมันไม่ถีบอะครับมันดี
อันนี้
ยอดมา ปกติธรรมชาติและยอดมาทุเรียนจะถีบลูก
ครับ
แต่เวอร์เพนไม่ถีบครับ
อ๋อ
อืมนี่แน่ที่ว่าจุด
จุดที่เราประทับใจ
ใช่ครับ
มั่นใจเลยว่า ยอดมาไม่ถีบลูก
ไม่ถีบครับ
ที่ทางที่อื่นเขาเรียกรัดอ่อนรัดอ่อนนะใช่ไหมฮะ
ครับครับ
เขาเรียกรัดอ่อนทางจันทบุรีเขาเรียกรัดอ่อนรัดอ่อนปีที่ผ่านมาเนี่ย พี่บอกได้ตั้งยี่สิบตัน โอ้นี่มันมันไล่เรียงกันมาเนาะ
ครับ
นี่
มันเพิ่มขึ้นเรื่อยครับไม่มีลดลง
โอ้ทุเรียนที่ห้าปีหกปีเจ็ดปีได้ยี่สิบตัน นี่ ตอนนี้ทุเรียนก็อายุแปดปี
แปดปี
เราคงไม่ถามแล้วว่าลักษณะของลูกเพราะบอกแล้วมันเหมือนกันหมดเลย
ครับ
ทุกปีแต่มันเพิ่มจำนวนขึ้น
เนี่ยครับดูเนี่ยดูสวยสวยไหมครับอาจารย์ว่าอ่า
นี่สวยสิ
<laughs> กลม
อันนี้รุ่นสุดท้ายนะ
ครับครับ
เอาละ มาถึงตอนนี้ผมเห็นนี่มันเห็นมี ลูกเล็กลูกน้อยด้วยเนี่ย มันมันยังไงกันครับตอนนี้พี่กำลังทำอะไรอยู่กัน มันไม่ถือว่านอกฤดูใช่ไหมก็ยังอยู่ในฤดู
ฤดูครับ
แต่พี่ทำอะไรเพิ่มเติมกับเขาเนี่ยครับเนี่ย
เอ่อ เอ่อช่วยช่วยสารโปรยเพราะช่วง หน้านี้มันฝนมันเยอะครับ
อ๋อพี่ก็เลยเรียกว่ามีทั้งทั้ง
โฉบโฉบ
โฉบหน่อยเขาเรียกภาษาโบราณเขาก็เรียกว่าทำสารหน่อยๆ
ครับ ครับครับ
นะครับเรียกว่าทำสารทำให้มันติดผลเอาละผมไม่ถามตรงรายละเอียดนั้นก็ถามพี่ว่า ปีเนี้ยนะครับซึ่งทุเรียนอายุแปดปีเนี่ยนะครับ แล้วก็ พี่จะคาดการณ์ได้ไหมครับว่า ฤดูหน้าเนี่ยเนี่ยมันแปดปีเต็มแล้วถูกไหมครับคาดว่าครั้งต่อไปที่จะเก็บผลผลิตเนี่ย จากการใช้แบบนี้มันกี่ตันครับ
อืม ปีนี้มันทำยากครับ ปีนี้ฝนมันเยอะ ปีนี้ข้างสวนรอบสวนไม่มีเลยนะครับ
อ๋อเหรอ
ฝนเยอะครับ ปีนี้ ร่วงอยู่ข้างล่างหมดเลย นี่ของผมถือว่า
อ๋อ พี่ก็เลยต้องมีการโฉบสารนิดหน่อย
ใช่ครับ
นี่ครับปัญหาเกษตรกรเยอะมากนะครับพี่น้องเกษตรกรแต่ส่วนหนึ่งพี่วชิระบอกพี่น้องประชาชนที่ครับว่าถึงแม้จะมันมีอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่เนี่ยซึ่งมันเป็นเรื่องของการเกษตรที่เราควบคุมไม่ได้ถูกไหมครับ ดินฟ้าอากาศ ดินเราควบคุมได้ถูกไหมครับ
ครับ
ธาตุอาหารเราควบคุมได้แต่ว่าน้ำอ่ะเราควบคุมไม่ได้น้ำจากฟ้าพี่วชิระช่วยบอกพี่น้องประชาชนว่า แม้แต่ว่าสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ไม่เป็นไร
ครับ
แต่เรามาเน้นสิ่งที่ควบคุมได้บอกเขาด้วยครับผม
เอ่ออยากให้พี่น้องชาวสวนเปิดใจครับ ลองใช้คู่หูเวอร์เพน หญิงเกษตร รับรองไม่ผิดหวังครับ
อ่า สั้นๆพี่พูดว่าหญิงเกษตรใช้ด้วย
ครับ
พี่ใช้หญิงเกษตรมากี่ปีแล้วครับ
อ่าสองปีครับ
ใช้หญิงเกษตรมาสองปีแล้ว
ครับ
วิธีการตอนนั้นถ้าสองปีก็หมายความว่าตอนนั้นทุเรียนอายุประมาณสักหกปี
ครับ
ถูกไหมครับ ตอนหกปีนะพี่ใช้หญิงเกษตรร่วมด้วยนะตอนนั้นใช้กี่กิโล ต่อต้นครับ
สองกิโล
ครับ
แต่แต่ใส่เรื่อยนะครับ
สองกิโลใส่ระยะห่างกันกี่
ห่างห่างประมาณถ้าบางทีถ้าฝนมาก็ใส่ตาม
ครับ
ประมาณสักเดือน
อ๋อเดือนละครั้งเดือนละครั้งสองกิโลเห็นอะไรในการเปลี่ยนแปลง
ครับ
ในการที่ใช้หญิงเกษตรตอนนั้นอะตอนอายุหกปีครับ
ดินสมบูรณ์นะครับมีไส้เดือนอะไรแบบนี้ครับคือว่าดินสมบูรณ์
อ๋อเหรอ
ใช่ครับเอาไปใส่ใส่ปาล์ม ใส่ปาล์มก็ดอกเอาไปใส่สวนปาล์มด้วย
ครับตอนที่สองปีที่ใช้มา ส่วนหนึ่งไหมครับที่น้ำหนักของผลผลิตเพิ่มขึ้นที่พี่วชิระบอกว่าน้ำหนักมันเพิ่มขึ้นถูกไหมครับ จำนวนได้มากตันขึ้นตั้งยี่สิบตัน
ครับ
ตอนนั้นใช้หญิงเกษตรแล้ว คิดว่าหญิงเกษตรมีส่วนช่วยทำให้เราผลผลิตเรา จำนวนมากขึ้นไหมครับ
ช่วยครับไร้โรคด้วยครับ
อ๋อละฮะ
ครับ
ตอนนั้นโรคอะไรมาระบาดครับ
เอ่อหลายอย่างครับ
ครับโดยเฉพาะทุเรียนก็คือไฟท็อป
ไปท็อป
หลักเลย พวกลา
ครับ
ลาดำนี่มีไหมฮะ
ราสีชมพูส่วนใหญ่
สีชมพูโอ้ลาชมพูส่วนใหญ่ที่นี่นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วฝนตกมากๆลาก็มานะครับเป็นเป็นปกติแต่เขาไปช่วย
ครับ
control ด้วย
ครับ
ตอนนั้นลาสีชมพูมันเป็นยังไงครับตอนนี้
ผมก็ไม่เคยเจอนะครับได้ยินแต่ชื่อ <laughs> เพราะ
อ้าว ก็ แปลว่ามัน
เพราะผมใช้มาไม่ไม่มีโรคครับมันไร้โรคก็ก็เลยพูดไม่ไม่ได้ใช่ครับ
ไม่ได้ อ๋อแต่ว่าพี่กำลังบอกว่าสวนอื่นๆที่ไม่ได้ใช้อ่ะ เขาก็เป็นลาสีชมพู
ใช่ครับ
ของเรานี่แทบไม่มีเลย
ครับ
โรคภัยไข้เจ็บเหล่านั้นที่ว่ามา
ไม่มีครับชาวสวนจะเข้ามาดูก่อนหน้านี้มาเหมือนตลาดเลยครับจะมาดูเป็นสวนตัวอย่างที่ใช้ ใช้คู่หูเนี่ยครับ
ครับ
ใช้คู่หูด้วยกันเขาจะมาดู
แล้วก็มีอาจารย์จากที่ไหนที่ไหนมาดูครับ
มาจากระยองจันทร์นะครับ มา
นะครับ
ชื่ออาจารย์หัวหน้าเลยครับของบางเขน
อ๋อเหรอครับ
ครับ
เป็นหัวหน้าที่ท่านมาดูด้วย ก็เรียกว่าพี่น้องประชาชนในละแวกนี้ ก็ต้องมาหากับพี่วชิระ
มาครับ
และ
สวีก็มาตะโกก็มา
อ๋อแล้วก็เขาได้นำไปใช้หรือยังที่เขามาดูงานนะ
อืมไม่ทราบเหมือนกันครับ
นะครับแต่ญาติพี่น้องของพี่วชิระ
ใช้ครับ
ใช้ทุกคนละ
ครับรอบข้างใช้แป้งนุก็ใช้ใช้เพราะเขามาเห็นตอนยอดมาแล้วก็มันไม่ถีบลูก
ครบหมด อืม
เขาเลยยอมรับยอมรับก็ทั้งยาวเลยครับคราวนี้
เอาละครับพี่พี่วชิระครับทิ้งท้ายให้กับพี่น้องประชาชนสักนิดหนึ่งครับว่าที่เรามีเป็นเกษตรกรนะครับที่ดูแลสวนทำสวนด้วยมือของเราเองเนี่ยนะครับและเราวางใจผลิตภัณฑ์สามเกลอเนี่ยความวางใจเนี่ยพี่วชิระว่ามันจะอยู่ในญาติพี่น้องเมื่อเราชอบแล้วใช้แล้วดีใช้แล้วชอบเนี่ยเราจะบอกใครบ้างครับ
บอกบอกเยอะเลยครับ เอาประสบการณ์ที่ผ่านมาแนะนำคือไม่หวงไปบอกถึงที่ให้เปิดลองใจใช้ตอนนี้เขายอมรับครับยอมรับมาก
ดังนั้นท่านใดที่ยังไม่วางใจนะครับที่ยังคลางแคลงสงสัยว่าเราเองก็พอๆกับพี่วชิระเพิ่งเริ่มต้นปลูกและมาแปดปีแล้วอยู่กับมันมาเนี่ยนะครับเข้าปีที่แปดแล้วก็มาเจอกันนะครับไม่มีการสายถูกไหมครับ
ครับ
ไม่มีการสายสำหรับการเจอกับคู่หูกับสามเกลอ
ครับ
ดังนั้นทุกครัวเรือนที่ทำด้านการเกษตรครับขณะนี้มีสามเกลอมาช่วยให้พี่น้องเกษตรกรทั่วไทยนะครับวางใจใช้เถอะใช้แล้วดีใช้แล้วรวยถ้าบอกต่อไปอีกท่านเองเหมือนใช้ปุ๋ยฟรีใช้อาหารพืชฟรี
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
พี่วชิระได้ทำอย่างนั้นไหมครับตอนนี้เหมือนใช้ฟรีไหม
เหมือนใช้ฟรี
ครับพอบอกต่อเยอะเข้าไปไง
<laughs> ได้ผลครับ
ได้ได้ได้
ได้ผลคนนู้นไปก็ได้ผล
ได้ผล
ก็ขอบคุณ
ก็ขอบคุณครับ
ครับ
ที่เรามาบอกอย่างนี้เป็นวิทยาทาน
ครับ
ผมต้องกราบขอบพระคุณพี่วชิระเป็นอย่างสูงเลยครับที่ได้ให้
ครับ
วิทยาทานแก่เพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้าทางการเกษตรวันนี้ผมชื่นใจและก็ขอบคุณพี่วชิระที่ได้มาประกาศข่าวดีๆให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทั่วประเทศวันนี้ผมจะไปติดตามทุกที่ครับที่ใช้แล้วประสบความสำเร็จแล้วมีผลผลิตเพิ่มขึ้นเพราะว่ามันลดต้นทุนครับเพิ่มผลกำไรเพิ่มผลผลิตพิชิตเงินหลายร้อยล้านที่สำคัญครับเกษตรกรรมไทยต้องยั่งยืนยั่งยืนเพราะมันไม่มีสารพิษเจือปน
ใช่ครับแปลกใจตอนแรกก็คู่หูมหัศจรรย์ก็ลองใช้โอ้มหัศจรรย์จริงด้วยครับติดใจ
ว่า <laughs> ไม่มีสารพิษ
ใช่ครับ
ครับผมและที่สำคัญสุขภาพเรา
ดีครับ
ดีครับผมเอามาสรุปตอนท้ายอีกนิดนึงนะครับเพื่อให้ทุกท่านมั่นใจอย่างนั้นวันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนและพี่วชิระขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันครับกับทุกที่ที่ทำการเกษตรวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เวอร์แพนหญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้เย้